นี่ไง ส่ง ถ้าถ้าเจมอยู่แล้วเจมสะดวกนะ คนนี้ใช่
คนหลอก
เปิดแมสหน่อยดิ
ไม่ได้หรอกครับมันเป็นช่วงโควิดสิบเก้า
ฮะ โหมึง
พี่เกตพี่เกต
เจมส์คิดถึงพี่เปล่าฮะ
พี่เกตสรุปพี่คิดถึงพี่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 คิดถึงผมเปล่า
เออ คิดถึงครับ มึงไม่อ่านไลน์
คิดถึงแค่ไหนครับ
เด็กเวร
บ้า พี่ไม่เคยส่งมาให้เลย พี่ไม่เคยส่งไลน์มาเลย
เหรอเหรอ เปิดแมสนิดนึงได้ป่ะ นิดเดียวนิดเดียวแป๊บเดียวเปิดยิ้มยิ้มไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ครับ ได้ครับ
อันนี้เพิ่งตื่นเลยฮะ
ไม่ได้ครับ
เพิ่งตื่นเหรอ
<laughs>
ขี้อยู่ปะเนี่ย
ตื่นนานแล้ว ขี้อยู่
มีหนวดป่ะหนวดหนวดขึ้นบ้างป่ะ
ไม่มี
เฮ้ยมึงต้องหัดมีหนวดบ้างนะเว้ย
ขนแขนไม่มีเลยจะเอาหนวดที่ไหนมาขึ้น
เออว่ะ พี่เจมส์คิดถึงนะทำอะไรบ้างกักตัว
ไม่ทำอะไรเลยครับออกกำลังกายอย่างเดียว
เออเฮ้ยมาว่างๆมานั่ง มานั่งคุยกันที่บ้านพี่
เฮ้ย หมายถึงว่าในไลฟ์โอ้โหทำไมเรารีบไปเลยเนี่ย
จะชวนมานั่งคุย
ไปไม่ได้หรอกที่บ้านพี่อ่ะ
พี่พี่ปลอดภัย
ไม่มันอันตราย
อ๋ออ๋อห้ามออกข้างนอกใช่ไหม
ไม่ใช่หมายถึงว่าพี่อ่ะบ้านพี่อันตราย
ทำไมอ่ะ พี่แล้วพี่อันตรายป่ะ
อุ้ยใครๆก็รู้
แล้วพี่อันตรายป่ะ
เนี่ยคนในไลฟ์อ่ะคนคนในไลฟ์ทั้งนั้นรู้หมดเลย
แล้วพี่ เออแล้วพี่อันตรายป่ะเจมส์
โหอันตรายที่สุดเลย บ้านนี่ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าพี่นี่คืออันตรายที่สุดแล้ว คนในไลฟ์เนี่ยที่เขาดูอยู่ตอนเนี้ยคือเขารู้หมดเลยว่าอ๋อ หืมคนนี้อันตรายสุดไม่น่าไปหรอก
ไม่ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
<laughs>
พี่เจมส์แล้วเพลงพี่เจมส์โปรโมทเพลงหน่อยเพลงอ่ะ
เฮ้ยขอบคุณมากครับตอนนี้มีสองเพลงแล้วนะครับ
เออ เล่าหน่อยดิ เล่าเรื่องเพลงหน่อย
มันมีเป็น มันมีชื่อเพลงว่าเป็นประจำแล้วก็ค่อยๆไป
เป็นประจำอ่ะผมดูนะผมดูที่คุณเป็นแบบ เป็นแบบ เป็น conductor อ่ะ ที่มีเล่นที่ใช่เป็นประจำป่ะเพลงเนี้ยที่มีคนเล่นดนตรีอยู่บนดาดฟ้าใช่ป่ะ
อ่า ใช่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  ใช่ใช่ใช่
ผมดูผมดู
เฮ้ยคุณต้องไปดูอีกเพลงด้วยค่อยๆไป
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหรอ
เฮ้ยชื่อว่าค่อยๆไปอย่างเดียว เอาทีละก้าวไหม
อ๋อ
เฮีย ลองไปฟังหาฟังกันนะครับทุกท่าน
อ่าแล้วแล้วยังไงแล้วยังไงถึงทำอ่ะเจมส์อันนี้อันนี้อยากรู้จริงๆไม่ได้ไม่ได้อะไรอยากรู้มากเลย เราชอบใช่ไหม
ทำมานานแล้วคือผมผมผมแค่อยากว่าผมแค่อยากรู้สึกว่า
อ่า
อ่าคือเราชอบเพลงแล้วเราก็ไม่เคยทำงานเพลงแบบเป็นจริงเป็นจังสักครั้งหนึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากลองมีงานเพลงดู
อ่า
แล้วเราก็ทำแบบเซอร์ๆเลยแบบสนุกสนุกของเราแบบว่า แนวดนตรีที่เราชอบเนื้อหาที่เราชอบ
แล้ว เออ
เอ็ม วี ที่เราชอบแล้วก็ทำทุกอย่างแบบเราชอบเลย
เออเออ เพราะว่าผมสังเกตเวลาที่คุณแบบชอบร้องเพลงคุณชอบร้องเพลงแนวแนวเนี้ย แบบเป็นมีเดียมมีเดียมนิดนึง
อ่าไม่เหมือนคุณหรอกครับพอดีว่าแบบคุณคุณชอบร้องเพลง <laughs> ไม่ได้หรอก
พี่เจมส์ทักทายพี่เจมส์ทักทายคนที่เข้ามาดูพี่เจมส์โดยเฉพาะหน่อยเยอะแยะเลย
สวัสดีครับทุกท่านเลย แต่ว่าจะบอกว่าสวัสดีแล้วก็เดี๋ยวจะไปละ
อ่ะ ขี้เหรอ
ครับผม
เฮ้ยโอเคคิดถึงนะ
คุณมาขัดจังหวะมาก
ฝากเพลงไปด้วยเลยนะ
คิดถึงเสมอ
ดูที่ไหนดูเพลงที่ไหน
ครับผม ดูในใน YouTube ครับ ดูได้เลย
ช่องช่องเฮ้ยคุณมีช่องนะผมผมดูอยู่วันนั้น เจมส์จิรายุใช่ป่ะชื่อช่องคุณเลยอ่ะ
อ่า ชื่อชื่อช่องว่า Great Man Can Do ครับ
นั้นช่องกูเดี๋ยวหลังมึงต้องมาด้วยนะ
<laughs> ได้ชื่อชื่อช่องผมแค่เจมส์จิรายุเลย
เออ เออเออฝากดู
ไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้น
ฝากดูพี่เจมส์ด้วยทุกคนแต่กูว่าคนดูมึงอยู่แล้วล่ะเอาจริง
ไปแล้ว ก็มีนิดหน่อยไม่มากหรอกครับก็อยากให้ไปฟังกันเพราะว่ามันก็สนุกแหละแต่ว่า ก็ต้องรอดูว่าคนที่ฟังแล้วจะชอบมากน้อยแค่ไหน
เดี๋ยวจะมีกี่เพลงอ่ะ
มีห้าเพลงเลยตอนนั้นปล่อยปล่อย ปล่อยตัวแบบ teaser ไปแล้วห้าห้ามีห้าเพลง
ตอนนี้เต็มเต็มมาสองแล้วป่ะ
เต็มเต็มมาสองละ
อ่าเห็นป่ะติดตาม
เดี๋ยวจะค่อยๆมาอีก
โอเค
ได้ เจอกันเฮีย
เออเออเจมส์คิดถึงแล้วเดี๋ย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 วไลน์คุยกันนะเผื่อมีเวลาว่างตรงกัน
ได้ โอเค
Love you น้อง Take care
Love you.
ครับผม